สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้หรือว่าอาจารย์ชมพู่เด้อครับผมครับอาจารย์ผู้หรือว่าอาจารย์ชมพู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดวันที่สิบสามที่ผ่านมาครับผมเพิ่นให้วิ่งเก้ากับห้าครับผม เข้าตัววิ่ง หาเด้อครับพี่น้องเลขออก สองห้าสี่ หกสองครับผมครับ เข้าที่หาครับผมจับคู่ หลุดไปครับพี่น้องเนาะ เลขอาจารย์ผู้ครับผม จะเป็นลักษณะที่ว่า เข่าตัวเด่นนี่เข่าอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่นี่จะเป็นคล้ายๆกับว่า หลุดงวดหนึ่งเข่างวดหนึ่งสลับกันทั้งสี่ครับพี่น้อง ครับงวดนี้ครับเผลอบ่ได้เด้อครับผม งวดว่าหันเพิ่นจับคู่ว่าเข่าครับ งวดฝากไปหันจับคู่เขา เจ็ดเก้าครับผมครับ ฝากไปอีกกับเขาสลับหรือว่าจะอยู่จังสี่แหละครับพี่น้องเนาะถ้าหลุดแล้วก็มาเดินดีครับผม อย่างเช่นงวดเมื่อกี้นี้วันที่สิบสามนี่เพิ่น จับคู่ว่าเขางวดนี้ก็เผลอบ่ได้ครับพี่น้องสิบห้าพฤศจิกายนตามต่อเป็นแนวทางให้พี่น้องพี่ได้รับชมรับฟังกันแบบต่องวดเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อาจารย์ผู้ครับผมลาวพัฒนา ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณอาจารย์ผู้ด้วยครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟัง เลขลาวพัฒนากับอาจารย์ ผู้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลข อาจารย์ผู้ครับผม นี่คือเลขพอเสิร์ตเด้อครับพี่น้องเลขพอเสิร์ต ลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมา ครับเดี๋ยวตามต่อให้ครับพี่น้องเนาะครับตามต่อให้ เช่นเคยครับผมลาวพัฒนาพ่อเสิร์ต เด่นสองรองสองอ่าเด่นห้ารองสองกันหนึ่ง ครับ ชุดวิ่นชุดหลุดนี่เดินดีเด้อครับผม เกือบแตกสามตัวโต๊ดครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวตามให้ครับผมวันที่สิบห้าพฤศจิกายน อาจารย์ล่มช่วยคือกันครับผมอาจารย์ล่มช่วยหรือว่าพอแสวงเดี๋ยวตามให้เด้อครับพี่น้องครับถือว่าเลขเด่นเพิ่น รุดยากครับพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้กอดข้อกัน อาจารย์ลมโชยครับ นี่แล้วครับพี่น้องเสียดาย ทะเบียนรถครับผม ทะเบียนรถน้ำเชี่ยนี่เด้อครับผม สี่สองห้าเก้าครับผม บอกว่าไทยเล่าวก็หยิบจับไว้จักหน่อยครับพี่น้องเนาะ สี่หาออกไปแล้วครับผมว่าหัน ครับอาจารย์ผู้ครับผมงวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องวิ่งลูดเก้ากับห้า จับคู่ครับผมหลุดไป ครับงวดนี้บ่แน่ครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม สิบห้าพฤศจิกายนครับ อาจารย์ผู้ให้วิ่งลูดบนล่าง ห้ากับหกเน้นหกครับผมห้ากับหกเน้นหก สองตัวบนล่างก็จะได้ หกห้าหกหก สามห้าสามหก เจ็ดห้าเจ็ดหกครับผมเน้นไปที่ หกห้าและสามหก สามตัวบนเม็ดเดียวครับผม สาม หกห้าครับพี่น้องครับ เพิ่นจับคู่สิเขางวดเว้นงวดพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งงวดนี้ เพิ่นจับคู่ว่าเขางวดนี้ไม่แน่ครับผมสิบห้านี่ครับ ห้ากับหกต้องมีให้เห็นนะครับผมเลขวิ่งเพิ่นนี่รุดยากอีหลีครับพี่น้อง ครับ เพื่อเพื่อกับเขามาทั้งสองตัวเลย เอานี่แหละครับพี่น้อง อาจารย์ผู้ครับผมปล่อยต่องวดครับ เอาครับพี่น้องครับผมเลขอาจารย์ชมพู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขของพอเสิร์ตหรือว่าพอแสวงอาจารย์ล่มช่วยครับพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวนำเชียร์จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็นพี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับพ่อบางพี หรือว่าเลขของ อ่าเด่นเดินดีครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวจะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับผมครับร่วมเซียนพร้อมครับพี่น้องเนาะพี่พรเซียนกระทุ่มแบนผู้เจครับผม ครับนี่แหละก็เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่สิบห้าเด้อครับผมครับก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะพ่อเจริญศิลป์คือกันครับผม ครับพ่อเจริญศิลป์ครับ กลับมา ให้สัมภาษณ์แล้วก็เด้อครับผมพ่อก็คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็แตกไปครับพี่น้องเนาะงวดว่หันกับสองหกหกสองครับผม ครับ บรรยากาศช่วงนี้ครับพี่น้องเนาะบอกได้เลยว่าครับผมว่า เริ่มมีลมครับผมเลยครับลมเย็นๆ ครับ บ่ร้อนครับพี่น้องอากาศกำลังดีครับ อ่าพี่น้องอยู่ทาง แถบแบบว่าอยู่ภาคเหนือหรือว่าอ่าสถานที่ท่องเที่ยวคือจะ เห็นทะเลหมอกเนาะครับผมช่วงนี้เนาะครับอากาศดีอยู่ครับผม ครับ เดินทาง ไปไสกะขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับพี่น้องครับผมขับรถด้วยความระมัดระวังครับ เอาครับพี่น้องไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเลขลาวพัฒนา อาจารย์ผู้ครับผมงวดวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนครับพี่น้อง เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้งวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสิบหก วิ่งรูดบนล่าง ห้ากับหกเน้นหกครับผมห้ากับหกเน้นหก สองตัวบนล่าง หกห้าหกหก สามห้าสามหก เจ็ดห้าเจ็ดหกครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเน้นไปที่ หกห้าและ สามหกครับเลขกอดข้อกัน อ่าหกห้าครับพี่น้องเนาะหกห้าหก แล้วก็มาที่เลขสามตัวบน เม็ดเดียวเด้อครับพี่น้อง เม็ดเดียว สามหกห้าครับผมเม็ดเดียวสามหกห้า แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ผู้ งวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสิบหกครับผม ครับ ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง เพิ่นกะวิ่งลูดห้ากับหกครับพี่น้องเนาะ ตัววิ่งของเพิ่นนี่ถือว่าเดินดี มาตลอดครับพี่น้องเนาะ ยาวนานต่อเนื่องแล้วก็ บางทีก็จับคู่เขาทั้งบนทั้งล่างหรือว่าเขาบนหรือว่าเขาล่างครับผมหรือว่าหลุดไปก็มีครับผม ครับงวดนี้ ก็อย่าเผลอได้อครับผมเพราะว่า อ่าส่วนมากแล้วที่ยังเก่ามาเชียร์เว้าแล้วครับผม ครับเพิ่น ลางเทียก็สลับ จับคู่เขาครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันว่าเขางวดก้อนหันเขา งวดนี้ก็ถ้าเป็นไปตามนั้นก็สิน่าจะเขาครับผมงวดนี้ ถ้ามาตามสูตรเลขวิ่งแล้วจับคู่ไม่น่าพลาดครับผมลองพิจารณาเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เบิ้งพร้อมไปน้ำกันเด้อครับผมเด็กอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบห้าพฤศจิกายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ